สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนมีนา หกสี่ ตัววันนี้กล่องของเข้าเพียบเลย มาพร้อมโปรโมชั่นหลายตัวเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น SHAD สี่สิบ Cargo มาพร้อมกับ rack ด้านบน เดี๋ยวทางร้านจะยึดติดให้นะครับ แล้วก็สายรัด สายรัดหนึ่งเส้นห้าตะขอสำหรับเกี่ยวด้านบนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น SHAD สี่สิบ Cargo ใส่หมวกได้หนึ่งใบเต็ม นี่อัปเดตของเข้า ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น SHAD สามสิบเก้านะครับ นี่ ขนาดความจุ สามสิบเก้า ลิตร ใส่หมวกได้หนึ่งใบเต็มเหมือนกัน SHAD สามสิบเก้า ตัวนี้ข้อดีคือกล่องหนามากๆนะครับ ในราคา สามพัน ปลายๆเท่านั้น ส่วนตัวนี้ SHAD สี่สิบแปด ลิตร ตัวนี้เป็นรุ่นฝา Kevlar ตัวนี้จะใส่หมวกได้สองใบเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นให้ ราคากล่องปกติ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท เบาะพิงเป็นสองชิ้นบนล่างบวกอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เซตหนึ่งประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็จะลดเหลือประมาณเลขเจ็ดประมาณนี้ ตัวท็อปเลย ของรุ่น SHAD สี่สิบแปด นะครับ ทางร้านก็มีสต็อกสินค้าให้ลูกค้าเลือกเพียบ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยจ้ะ